ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา จัดการปรับ รูปร่างของต้นนะครับ เนื่องจากกิ่งนี้นะครับ มันขึ้นชันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวยอดเนี่ยกลายเป็นกิ่งกระโดงนะครับ เพราะว่าความชันของกิ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับพ่อก็ได้ทำการ ตัด ปลายของกิ่งนี้ออกไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะรอจนกว่ากิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับ แข็งแรงแล้วก็ มีรูปทรงที่สวยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กิ่งนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดกิ่งย่อยกิ่งข้างออกไปหมดเลย เพื่อให้เขาส่งอาหารจากกิ่งนี้ทั้งหมดมาเลี้ยงกิ่งนี้นะครับ แล้วส่วนนี้นะครับก็จะตัดออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ เล็มกิ่งข้างที่ อยู่ใกล้ๆออกไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการตัดท่อนบนออกนะครับ ให้เหลือแค่นี้ โอเค เดี๋ยวต้องใช้เลื่อยกันนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ากรรไกรจะ ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับก็ใช้เลื่อยนะครับ ตัดข้างล่างก่อนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ กิ่งลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้กรรไกรแต่งนิดหน่อย <coughs> ส่วนกิ่งนี้นะครับ ผมก็จะทำการตัดเหมือนกันนะครับ ตัดแค่นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการตัดส่วนที่เกินออกไปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้พอเราทำการตัดแบบนี้แล้วนะครับ ก็ จะได้ลักษณะที่สวยงามประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นไปดันกิ่งข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการทาปูนแดงกันนะครับ แล้วก็ แต่งเล็มกิ่งอื่นเล็กน้อยนะครับ
ทำไมต้องแต่งให้มันโล่งขนาดนี้อะคะ
ฮะ
ทำไมต้องแต่งให้มันโล่งขนาดนี้อะคะ
อันนี้ก็คือแต่งต้นเคลียร์ล้างต้นแล้ว แล้วก็จะให้มันออกยอดใหม่ ทำใบ3ชุดเผื่อ ว่า ทันเราก็จะได้ไว้ลูกได้ด้วยนะ นี่นะกิ่งแขนงแบบนี้นะครับ เราไม่ควรแต่งออกนะครับ ปล่อยเอาไว้ก่อนจนกว่าใบจะเพลาดนะครับ เมื่อใบเพลาดแล้วเราถึงค่อยตัดออกนะครับ เพราะว่า ถ้าเราตัดออกตอนนี้นะครับ เรา เสียพลังงานฟรีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะครับ โดยที่ว่ายอดปลายยอดยังเดินอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราแต่งตอนใบเพลาดปลายยอดของต้นของเราก็จะเป็นใบเพลาดนะครับ ทีนี้พอเราแต่งปุ๊บมันจะทำให้ ยอดชุดใหม่ออกมานะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดนะครับ เราเลยเก็บอันนี้ไว้เพื่อไว้แต่ง อันนี้นะครับ ผมแค่เล็มส่วนที่ว่า ยังไม่สวยนะครับ ออกเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ตัดเยอะนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทาปูน2กิ่งที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เสร็จสำหรับต้นนี้นะครับ ปูนแดงนะครับ ถ้าใครหาไม่ได้นะครับ ก็สามารถสั่งได้ที่เพจสวนบนควนนะครับ หรือไม่ก็ในคอมเมนต์ของช่อง YouTube สวนบนควนได้เลยนะครับ
ของขายของ <chuckles>
สำหรับต้นนี้นะครับ ที่ลักษณะทรงต้นมันแปลกๆนะครับ เพราะว่าต้นนี้ของเรานะครับ โดนเจ้าด้วงหนวดยาวนะครับ กัดยอด จนกว่าจะหายอดใหม่แทนได้นี่คือใช้เวลานานมากนะครับ นี่นะครับ เจ้าด้วงหนวดยาวกัดยอดแล้วก็กว่าจะหายอดใหม่แทนได้นี่ เสียเวลาเป็นปีเลยครับ นี่นะครับสำหรับใครที่คิดจะตัดยอดนะครับ ทางสวนบนควนเนี่ยพยายามรักษายอดไว้นะครับ
Abstract มาก <chuckles> ยอดสุด Abstract
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มา ตัดกิ่งส่วนเกินนะครับ ที่เราไปแต่งต้นไว้นะครับ ก็ แต่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ